กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาน้องพริกเนาะค่ะท่านผู้ชมน้องพริกก็เป็นอีกท่านหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่น งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ค่ะ น้องพริกนี่ ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หญิง เคี่ยวหมากมากค่ะท่านผู้ชมซักไม้เฒ่ามาหาน้องพริก ซักไม้เฒ่ามาแล้วก็เขียนตัวเลขค่ะท่านผู้ชม เขียนตัวเลข ให้น้องฝนนั่น ใส่กระดาษค่ะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขสีแดงจึงเคืองเลยค่ะ เลขสามตัวจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวเลยนะคะเนาะก็ไปรับชมกับน้องพริกพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้องพริกพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องพิกสวัสดีครับสวัสดีครับน้องพิก
สวัสดีค่ะน้องพริกสวัสดี
สวัสดีค่ะน้อง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
พริกค่ะ
ตามหาจนพบครับน้องพิกน้องพิก น้องพิก ฝันแม่นครับ เอฟ ซี เนาะ นำฮอดบ้านเลยครับบ่าวแอมเราตรงกับทีมงาน ยินข่าวงวดที่ผ่านมากันจังๆว่าซั่นครับ งวดวันที่สิบหกนี่เป็นยังไงน้องพิกฝันดีแล้วบ่ครับ
ฝันดีล่ะค่ะ
ฝันแนวใดเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันว่ามีผู้หญิงผู้เฒ่าผมยาวยาวนอนอยู่เพิ่นมาเอิ้น เพิ่นมาเอิ้น
ผู้ ผู้หญิงผู้เฒ่าผมยาวๆมาเอิ้น
ค่ะ เพิ่นสักไม้คันเฒ่ามา
โอ้ซักไม่เฒ่ามาเลยบ่ครับ
ค่ะ
ผมยาวซ้ำไดครับ
ประมาณหลังเลยค่ะ
ฮอดหลังเลยเนาะ
ค่ะ
สงสัย ฮู้จักบ่ครับผู้เฒ่าผู้นี้
บ่ค่ะ บ่รู้จัก เพิ่นเคี้ยวหมากนำ
เคี่ยวหมากอีก
แม่น
โอ้โห
เพิ่นว่า นาง อยากมีโชคอยู่บ่
ครับผม
หนูก็เลยว่าหนูบ่ซื้อปานใดเดะจ้า แม่สิให้โชค
อืม
เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษให้เลยค่ะ ตัวแบบแดงเลย
เขียนสามตัวเลยบ่ครับ
ค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นมาแต่ไสกาวะ
หนูก็บ่จักคือกันค่ะ บ่เคยเห็นเพิ่น
บ่เคยเห็นเนาะบ่เคยฝันเห็นเลย
แม่น แม่นค่ะ นั่งอยู่ หนูนั่งอยู่เพิ่นก็มา
ครับนั่งอยู่ในบ้านหรือนั่งอยู่ไสครับ
นั่งอยู่หน้าบ้านค่ะ
นั่งอยู่บาหน้าบ้านน้องพีกเอง
ค่ะ
บ้านเลขที่ตัวใดครับนี่
หนึ่งเก้าสอง
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสองครับ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นมาเขียนให้ตัวแดงจึงคืงนี่ตัวใดครับ
เจ็ดห้าเก้าค่ะ แบบแดง
เจ็ดห้า
แดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ
สีแดงเลย
ค่ะ
ครับถูก อุ้ยลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่กับน้องพีกเด้อครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าจังไดบ่ครับเพิ่นมาเขียนให้
เพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นก็ว่าให้ซื้อเอาเด้อนาง เพิ่นว่า
ให้ซื้อเอาเลยนาง
ค่ะ จั่งใดก็ให้ซื้อเอา
อืม
เพิ่นว่า
ครับ
แม่มาบอกส่ำนี้ล่ะ เพิ่นก็ย่างไปเลย เพิ่นก็ย่างหนีออกไปเลย
ย่างหนีไปเลย
ค่ะ
อืมครับผม
เพิ่นมาผู้เดียวบ่คะ
แม่นค่ะ เพิ่นมา
โอ้นี่ล่ะอาจจะเป็น เจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ค่ะ
มาให้โชคเฮาลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับน้องพีกลองเบิ่งครับ เอฟ ซี เนาะบ่าวแอมเราทงหูยินข่าวว่าเพิ่นมีโชคมีลาภมาตลอดครับก็เลยนำหาเพิ่นจนพบจนพ้อครับน้องพริกครับท่านผู้ชม เป็นเลขสามตัวบนสองตัวล่างล่ะครับบัดนี้มีบ่
บ่ บ่มีค่ะ เพิ่นเขียนให้ส่ำนี้เลย
อ๋อ เพิ่นเขียนให้แค่สามตัว
แม่น
เขียนให้สามตัวอืมอายุน้องพริกบ่โอ้ตัวนี้อาจจะบ่เกี่ยวกับอายุเพิ่นเด้
เนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่เกี่ยวละค่ะ
ครับ
ค่ะให้
มันสิเป็นเลขหลายตัวไปเนาะครับเนาะ
ให้เพิ่นตัดหน้าตัดหลังเลขก็ได้
เพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นเขียนให้แล้วเนาะ
ค่ะ
อืมเห็นชัดเจนเลยจำได้เลย
แม่น
โอ้นี่ล่ะครับ เป็นคนที่มีเส้นอีกผู้หนึ่งครับนี่ล่ะแน่นอนนะครับเพิ่นมักซื้อลอตเตอรี่ตัวไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งคือสิโกโก้พุ่นน่ะเบิ่ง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 
<chuckles>
เอฟ ซี เบิ่งแหน่จักหน่อย
อืม
โก้เนาะพุ่นน่ะโอ้ยเขาใส่แว่นตาครับ <laughs> ปีนขึ้นมาเลยครับน้องพริกหันมาทางนี้นะจักหน่อยหันมาทางนี้โทษเด้อครับเด้อโทษเด้อ
ค่ะ
นี่ตาวิเศษเพิ่นก็มีนี่ป๊าดโธ่นี่แหละครับ ศิลปะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นวัยรุ่นที่เคยมีโชคมีลาภครับ เอฟ ซี เนาะลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็เพิ่นก็เป็นตัวเลขที่สวยงามเนาะน้องพริกเนาะ
ค่ะ
ครับผมเจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าเก้าบ้านเลขที่หนึ่งเก้าสองครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับกับขอบพระคุณครับน้องพริกสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องพี่ขอบคุณค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องพริกค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หญิงเขี่ยวหมากซักไม้เฒ่าย่างมาหา เขียนตัวเลข ใส่กระดาษเป็นตัวสีแดงจึงเคืองเลยค่ะท่านผู้ชมเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเลขเก้ากับเลขหกมันโตวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกลับหัวปินหัวไว้นำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าหกแล้วก็บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสองค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสองหรือสิหนึ่งหกสองก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องพริกเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะและอย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเลาะทุงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ